ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by ครับช่องผมในคลิป Talk วันนี้กลับมาอีกแล้วในวันนี้นะแปะกลับมาแล้วนะครับผมนะ
จ้ามาอีกแล้วแหละ
วันนี้ก็เอาแปะมาอย่างนี้แน่นอนว่าเป็นคลิป
ครับ
Talk
ครับ
แน่นอนนะคลิป Talk กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะทำอะไรดี
เสียงอย่าเพี้ยนดิเฮ้ย
ฮะไปพูดถึง
เสียงอย่าเพี้ยนดิ
ฮะบล็อกเงือกบล็อกเงือก
เนี่ยบล็อกเงือกบล็อกเงือกบล็อกเงือกชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ บล็อกไหนนะ GCB-01 ใช่ไหม
GCB-01 อ่ะชื่อบล็อกอยากรู้ชื่อบล็อก
ชื่อบล็อกชื่อบล็อก
ชื่อบล็อกเป็นหมา
อะ นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ Academy of Deva
นะครับผมนะก็บล็อกเนี้ยมันเป็นบล็อกเงือกเลยซึ่งของไทยประกาศออกมาแล้วว่าเป็นซองสุ่มเท่านั้นเป็นบล็อกใหญ่ด้วยเด็ประเด็นใช่บล็อกไม่เหมือนเดิมบล็อกใหญ่ขึ้น
อ่านะครับ ครับ ครับ เหมือนเดิม อ๋อ
800 บาทนะ โอเค
20 ซองใช่ไหม
ใช่นะครับนะโดยข้างในซองเนี่ยจำนวนหรืออะไรเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะเราจะมา
ครับ อืม
spoil ก่อนชุดนี้มีทั้งหมดอยู่ราวๆ
ประมาณ40ใบ
40 ใบความพิเศษของชุดนี้นะครับผมมันก็จะมีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยมันเป็นถ้าเป็นญี่ปุ่นนะ
นะครับ อืม
ชุดแรกที่มีรูป full art ชุดแรกที่
อืม
SP กับธรรมดาแตกต่างกัน
อ่าฮะ
แล้วก็โอ้โหมันชุดแรกที่มี SCR
ครับ
S S S GR
อ่าฮะ
GR แบบ
พิเศษ
พิเศษอีก ชุดแรกที่ ติด keyword
อืม
มี keyword เข้ามาด้วย
อ่าฮะ
ชุดแรกที่อะไรกัน ชุดแรกที่เปลี่ยนรหัส
ที่ อืม
ชื่อบล็อก
จาก
ปกติเงือกจะเป็น EB ตลอด
ใช่เป็น Nectar Booster
แต่ว่านี้เป็น
Clan Booster
GCB
ครับ
เป็น Clan Booster โอเคเรามาเริ่ม spoil กันเลยดีกว่านะครับผมนะ
ที่จะบอกว่าเป็นบล็อกแรกที่ว่ามี art ใหม่ด้วยป่ะ
ใช่มันมี2 art ไงนั่นแหละมี2
เออ
art art ไอ art ที่กับ art ธรรมดาจะแตกต่างกัน
ใช่
โอเคเริ่ม spoil กันดีกว่า
ครับ
มาที่เกรดศูนย์เยอะแยะเลย
อืม
เกรดศูนย์นะครับอย่างที่ดูมาเขาจะให้ critical มาถึง3แบบนะครับผม stand อีก2แบบแล้วก็จะเป็น
อือหือ
heal 1 draw 1แบบนะครับ
ครับ
โดยจะมี critical ติด text 2ใบ
อือหือ
นะครับนะแล้วก็จะมี stand ติด text 1ใบนะ
ครับ
เรามาเริ่มอ่านกันที่คีติดเทคกับใบแรกก่อนเลยดีกว่าข้างบนสุดเลย
ครับ เซลิเซียสฟาเลสนะฮะเลนะ
เลนะนะครับผมมี text คือ
ครับ
auto ในช่อง rear guard นะครับผมนะมันเข้าสู่ soul เมื่อ vanguard เกรด3ที่เป็นเกรด3นะครับหรือมากกว่าที่ชื่อว่า
ครับ ลอริส
ลอริสโจมตีนะครับสามารถเอามันเข้า soul จั่วการ์ด1ใบแล้วก็ vanguard ระบวก 5,000 อันนี้ก็เป็นคียา soul ธรรมดาเนาะ
ใช่
ของตาม สไตล์เล่น deck G จะเรียกจะมีพวกนี้ต่อมาก็เป็นคีอีกใบหนึ่งครับที่ติดเทคเหมือนกันจะเป็น
ครับ
Duo Love Joker นะ
ครับ ครับดูว่าเลิฟโจ๊กเกอร์ใช่ไหมเชลลิม
เชลริมนะครับมีเทคคือ
ชูลิมชูลิม
มี text auto ในช่อง rear guard นะครับ counter blast 1เอามันไปไว้ใน
ครับ
top deck นะครับผมนะแล้วก็เลือก
อืม
unit อะไรนะเมื่อมี unit กลับขึ้นมือจากช่อง rear guard
ใช่นี่
ถ้า vanguard คุณติดชื่อว่าดูโอในชื่อสามารถจ่ายค่า
ดูโอ
cost ถ้าจ่ายค่า cost ก็ search การ์ด1ใบที่ชื่อเหมือนกับตัวที่นำกลับขึ้นมือนั่นแหละนะครับนะ
ใช่ครับ
แล้วก็
สับกอง
สับกองนะครับนะแค่นั้นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นการหาตัวขึ้นมือให้เหมือนกันอย่างพีทหรืออะไรที่มี
ง่าย
text เนาะ
ๆอ่าฮะ
โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น critical อีกใบหนึ่งแล้วก็สุดท้ายเป็นที่มี text เป็น trigger เป็น stand trigger ครับผม
ครับ Dreamer Dreamer Cloak นะครับ
ตัวนี้จะมี text auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard Harmony
อ้าว ฮาร์โมนีเป็น
อะไรอะ Harmony คืออะไรอะ
keyword ของประจำ clan มาวิลด้า
ต้องบอกก่อนว่า
นะครับ
keyword นะครับ มันจะเป็นเทคนิคแบบใหม่ที่ย่อเทคของแต่ละอันให้สั้นลง
อืม
เพื่อมีความเป็น clan clan นั้นโดยเฉพาะ ซึ่ง keyword จะออกทุก clan แต่กำลังออกในวันที่คลิปนี้ออกนะครับ ยังบอกต้องบอกก่อนเลยว่า keyword ยังออกไม่ครบเลยยังขาดของ Link Joker อยู่เลยด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับนะแต่ว่าทีนี้ลิง ของอันเนี้ยมันจะเพิ่งเริ่มของไทยจะเพิ่งเริ่มที่ชุดนี้ โดย keyword เนี้ยมันจะมีคำนิยามขอคำนิยามนิดนึง
ครับ อ่ะ
เมื่อมี unit ลงในคอลัมน์เดียวกับมัน
ครับ
นะครับนะก็ที่ ถ้าเป็นตัวที่มีสถานะ Harmony เหมือนกัน ก็จะติด Harmony
ครับจนจบ turn
เป็นเทคที่เกิดในช่อง van ช่อง rear ก็ได้อ่ะงงไหม
ใช่ นั่นน่ะสิ
ก็คือเอาง่ายๆ อันนี้คือถามมาคร่าวๆ ก็คือถ้าสมมติในแถวเดียวกันอ่ะมี unit อยู่หนึ่งตัว
ครับ
ที่ติด Harmony ให้มีตัวลงในคอลัมน์เดียวกับมันเฉยๆอ่ะไอตัวข้างหน้ามันก็ติด Harmony แล้วก็คือสมมติว่าใน turn นั้นอ่ะ rear guard เราว่างทั้งหน้าทั้งหลังอยู่ช่องหนึ่งเงี้ย
อือฮึ
วางตัวหน้าติด Harmony วางหลังลงไปมันก็ Harmony คู่เลย แค่นั้นเองนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้มันจะมี
แล้ว
text
อ่าฮะ
continue ในช่อง rear guard นะผม gen break 1นะครับนะ เมื่อเข้าสู่สถานะ Harmony นะเพราะมันบอกว่า
ครับ
unit is in harmony stat นะครับ
ครับ
จะได้รับ text auto นะครับผมนะเอามันวางไว้ top deck ตอนจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost สามารถจ่ายค่า cost
ถ้าจ่าย
ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard เรา1ใบนะครับกลับขึ้นมือ และเลือก rear guard เรา1ใบบนมือ ลงช่อง rear guard แทน
โอกาส
ลง call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับ deck
สเปค
ใช่ไหมนะเพราะว่ามันให้เอาตัวนี้ไปปก
ใช่
deck ด้วย
ครับ
นั่นเองก็คือง่ายๆครับ ถ้ามันติด stat Harmony ก็ได้ยกแค่นั้นเองไม่เปลี่ยนตัว
อืม
โอเค ทีนี้เราจบกันมาแล้วกับ trigger เนาะ trigger ที่เหลือก็ไม่มีเทคแล้วนะครับ
ครับ
มาที่ตัวเริ่มกันดีกว่า ตัวเริ่มจะมี
อืม
2 ตัว ตัวแรกก่อนเลย
Finger Magic มาโกะนะครับตัวแรก
มาโกะมี text 2 text นะครับผม
อ่า
อันแรกเป็น Forerunner อยู่แล้วเนาะ
ครับ
อันที่ 2 ก็เป็น auto ในช่อง rear guard gen break 1
จนจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost นะครับสามารถกลับขึ้นมือได้
boost ถ้า unit นี้ boost ปุ๊บก็สามารถดีดมันกลับขึ้นมือแค่นั้นเองนะครับ
อืม
อาจจะมาช่วยการ์ดหรืออะไรก็ว่าไป
ใช่
อีกตัวหนึ่งครับผม
เฟอร์เลสันนะฮะอาคาริ
อาคาริมีเทคอันแรกมีเทค3อย่างเลย อันแรกเป็น
อืม
Forerunner
อันที่สองฮาร์โมนี
Harmony ขอตัดไปเนาะอันนี้เดี๋ยวเรื่องคลิป
ครับ
Harmony เรื่องบรรยายเกี่ยวกับ keyword ต่างๆอะไรเดี๋ยวเราจะทำให้อีกทีหนึ่งในคลิปแยกต่างหากให้
ครับ อ่า
และอันที่3จะเป็น continue ในช่อง rear guard gen break 1นะครับผม
เมื่อ unit นี้นะครับได้รับ
เป็น active ก่อน
อ่า
active ช่อง rear guard
อือหือ
นำ unit นี้เข้าสู่ soul
อืม
เลือก ต้องติด status Harmony ปะ
ใช่ต้องติดฮาร์โมนีก่อน
ต้องติด เมื่อ unit นี้ติด status Harmony นะครับนะถ้าติดสถานะ Harmony ปุ๊บ active ในช่อง rear guard นำมันเข้าสู่ soul
ครับ
พอมันเข้าสู่ soul ปุ๊บเลือก rear guard แล้ว1ใบกับขึ้นมือจั่วการ์ด1ใบ
อืม
ก็เหมือนดีดปะ
ใช่ดีดหนึ่งโจหนึ่ง
ใช่เอาเข้า soul อะไรว่าไปโอเคจบแล้วครับกับเกรด0มาที่เกรด1ใบแรกของเรากันเลย
ครับ Beware of Surprise นะฮะอัลมิน
โอ้เซอร์ไพรส์
Surprise เลย
นะครับใบนี้เป็นauto ในช่อง rear guard gen break 1อีกแล้ว
ครับ ใช่
soul blast 1 นะครับผมเมื่อจบ
หนึ่ง
turn ที่ unit เมื่อตอนจบ turn ถ้า unit นี้ rest อยู่
ครับสามารถจ่ายค่าคอร์ส
สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost ก็มันกลับขึ้นมือได้ครับ
อืม
แค่นั้นเองก็คือต้องใช้
ก็คือ boost เสร็จหรืออะไรเงี้ย
ใช่
ประมาณนี้
ต่อมาครับผม
ครับ Duo Georgius นะฮะ Lady คาซุฮะ
คาซูฮะนะครับผมมีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard counter blast 1การ์ดที่ติดชื่อว่าดูโอ
ครับ
นะครับเมื่อ unit โจมตี hit vanguard นะครับแล้ว unit นี้ถูก boost ใช่ไหมสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า
ครับ สามารถจ่ายค่าคอร์ส
cost เลือก rear guard 1ใบที่ติดชื่อว่าดูโอ
ดูโอ
นะครับนะแล้วก็สามารถ return มันกลับขึ้นมือได้นะครับแล้วก็search
อืม
การ์ด 1ใบที่ชื่อเหมือนกับตัวที่เอากลับขึ้นมือนั่นแหละนะครับนะแล้วก็ขึ้นมือจากนั้นก็สลับ
การ์ด กลับขึ้นมือ
deck นั่นเองนะครับนะก็อันนี้ก็จริงๆเทคคล้ายๆของไอติกตัวหนึ่งป่ะที่มันออกมาแล้วเป็นเกรด2
ครับ
counter blast 1ยก1จัยก1 search 1อ่ะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะแต่ว่านี้เหมือนว่ามันเป็นช่วย rear guard ไง
อืม
อาจจะใส่ deck ให้มันแน่นขึ้นเพื่อเล่นกับดูโอไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ใบต่อไปครับผมเกรด1เหมือนกัน
Full Total Idol นะฮะลอรี่
ลอรี่นะครับผมมีเทคอันแรกก่อนเป็น Harmony นะครับ
ฮาร์โมนี
auto ในช่อง vanguard rear guard Harmony แล้วมี text อันที่2เป็น auto นะผมในช่อง rear guard gen break 1นะครับผมนะ
เมื่ออยู่นี้โจมตีและอยู่ในสถานะฮาร์โมนีอยู่นี้ได้รับบวกพลัง3,000
เมื่อ unit นี้ unit นี้บวก 3ใช่ครับผมก็เป็นตีหมื่นเลยถ้าอยู่ใน stat Harmony นะครับใบต่อไปเป็น
ครับ
PGG อันนี้ขอข้ามไปอันนี้จะสังเกตว่าถ้าเทคฝรั่งเนี่ยจะเขียนเริ่มเขียนว่า
ครับ
counter charge แล้ว
อืม
อาจจะไม่ได้เขียนว่า face up damage zone อันเก่าจะเขียนว่า
อือหือ
face up ใช่ไหมหงายหน้า
อ่าฮะ
damage zone อันนี้เราจะเขียนว่า counter charge counter charge คือหงาย dam นะจ๊ะ
ครับ
โอเคใบต่อมาครับผม
วันโบไฟนะฮะฮินาตะครับผม
ฮินาตะมี text คือ auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้ถูกโจมตีบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ก็ตัวทั่วไปใน
อืม
TD เนาะ
ครับ
เฮ้ยมันเป็นตัวในการ์ตูนเรื่องนึง
ใบต่อไป เอาไม่ใช่แล้ว
ฮินาตะนารุโตะนะไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่บ้านฮินาตะดิ้งเคลโร
อ๋อ
โอเคใบต่อมาผ่านเลย
เออ ตัวต่อไปนะครับปีซึมดูโอนะฮะลอเรตต้า
ก็เป็นตัวปลด limit break 4นะครับถ้ามีอยู่ในสนามก็สามารถใช้
ครับ
limit break 4ได้เลยโดยที่ติด skill ตัวต่อมาครับผมปิซึม
อืม Princess Lete นะฮะ อ่ะ
ตัวเนี้ยจะมีเทค
เทค auto นะครับคือว่าเมื่อมันกลับขึ้นมือแล้ว
ฮะ
vanguard ติดชื่อปริซึมเนี่ยจะได้รับ skill counter charge หนึ่ง
กลับขึ้นมาจากช่อง rear guard นะ
อืม
จะพอปุ๊บจะหงาย dam 1แล้วก็ soul charge 1แล้วก็เลือก unit ใบอื่นบวก
ใบอื่นบวก 4,000
4,000 จนจบ turn และ ถ้าไม่ สามารถ call หรอ
อืม
ถ้าไม่สามารถ call นอม
ก็คือเด้งเด้งขึ้นแล้วอ่ะอย่าไม่มันอ่ะไม่สามารถลงมาได้อีก
โอเค
เออ
ปิสตัวมันไม่สามารถลงมาในสนามได้อีกรอบใช่ไหมใช่โอเคก็คือขึ้นแล้วขึ้นเลย
ใช่ใช่ จนจบเทิร์นใช่ครับ
โอเคก็เป็นเทคประมาณว่าการยกบ่อยๆ
อืม
นะครับนะ
งั้นจะไป
เพราะว่ามันได้เทคเยอะไง stat มันได้เยอะนะครับ
ใช่
ตัวต่อมาเป็น
Reticent Diva นะฮะ อิซุก้า
ไม่มีเทคครับเป็น full art ไป
ครับผม
ตัวต่อมาครับผม
Secret Smile นะฮะ โปโม
ปูโม่นะครับผมมี text คือauto ในauto gen break 1นะครับ
ครับ
เมื่อ unit เนี้ยเข้าสู่ช่อง guardian
อืม
เลือก rear guard เราหนึ่งใบจากบนมือ call ลง rear guard call ลงช่อง rear guard เหรอ
ใช่ และ unit จะได้
เลือก
shield เพิ่มอีก5,000
อ๋อ ก็คือถ้าเรา
ก็คือเอามากาด
call เรามา guard แล้ว call เพิ่มได้ ถ้า call ก็คือตัวนี้กาดขึ้นเป็น10,000เลย
ใช่ ใช่
โอ้โห เป็นหัวแรด้วยเนาะ
ครับ
โอเคใบต่อมาครับผม
Superb New Student นะฮะ ชิซุกุ
ชิซึกุนะครับ มี2 text เช่นกัน text แรกคือ Harmony
ครับ
นะครับ text ที่ 2 เป็น auto ในช่อง rear guard one per turn gen break 1นะครับผมนะ
เมื่อ unit นี้
เมื่อ unit เนี้ย ติดสถานะ Harmony
ครับ
นะครับ เปิดดูการ์ด 5 ใบจาก top deck นะผม search การ์ดที่เป็นเกรด3หรือมากกว่านะครับนะ
อืม
แล้วก็
แสดงให้อีกฝ่ายดู
แสดงให้ฝ่ายดูแล้วก็นำขึ้นมือสับ deck แค่นั้นเอง
แล้วก็สับกอง ครับ
ใบนี้เป็น double ด้วยนะครับ ใบต่อมาครับผม
อ่าฮะ Sweet Paradise นะฮะ มันยา
มันยานะผมมี2 text เช่นกัน อันแรก Harmony ครับผม
ครับ
อันที่ 2 เป็น auto gen break 1นะครับ เมื่ออยู่ใน boost นะครับ ถ้าตัวที่มัน boost ให้ติด stat Harmony ก็จะบวก
อยู่ในสาย อืม
4,000 ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว
อือฮึ
boost หมื่นเลยนะครับนะ
ใช่ครับ
อาจจะไม่ต้อง boost ให้ van ด้วยนี่เนาะ
อือฮึ
boost ให้ใครก็ได้ที่ติด stat Harmony
ใช่ ขอให้ใครก็ได้เป็น Harmony จะ boost หมื่นได้เลยทันที
ใช่ ตัวต่อมานะครับผม
ครับ Talent of Perseverance นะฮะ Sandy
แซนดี้นะครับผม อันนี้เป็นตัวทิ้ง stride นะครับ
ครับ
แล้วก็มีความสามารถถ้ามันลงช่อง rear guard จากมือนะครับ สามารถโชว์เกรด3ฝั่งตรงข้ามดู search หา
ลอริส
ลอริสขึ้นมือได้แล้วก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับ เกรด2ใบที่1ครับผม
ครับ เอมิเลสนะฮะ Sparkle Spica
โอ้โห spark S เยอะเหลือเกิน
Sparkle และ Spica อีกที
ตัวนี้นะครับผมมีความสามารถคือ
ครับ
auto ในช่อง rear guard นะผม gen break 1นะครับ
อืม
counter blast 1เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับ และถูก boost สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard ของเรา
หนึ่งขึ้น
กลับขึ้นมือแล้วก็สามารถ call จากมือลงช่อง rear guard ได้ unit จะบวก 3,000 จนจบ turn มันคือตัว
อืม ฮะ
รับ boost
ครับ
แค่นั้นเอง ไว้ยกไว้ call ไว้ตีอีกรอบแค่นั้นเองนะครับ
ใช่
ตัวต่อมาครับผมเป็นเกรด2เหมือนกัน
Afternoon Tea Party Cover นะฮะ
ตัวนี้ว่าเป็น full art นะครับ
ไม่มีอะไรครับผม
ใช่ ตัวต่อมาชื่อ โอ้โห ตัวเล็กมาก
Duo Biolo แบบ Duo Beloved Shield of C นะฮะ
สี่
Palace มินาโมะ
มินาโมะนะครับ โอ้ชื่อยาวเนาะ
ครับ
ตัวนี้มีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard นะครับผม counter blast 1เมื่อ unit เนี้ยถูกนำขึ้นมือจากช่อง rear guard นะครับผมถ้า vanguard คุณติดชื่อว่าดูโอในชื่อสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า
สามารถจ่ายค่าคอร์ส
cost บวก 5,000 นะครับ แล้วก็ เลือกการ์ดเหรอที่ชื่อเหมือนกับตัวเนี้ย
อือฮึ
หรืออะไรนะ ถ้ามีเหรอถ้ามีการ์ดเหรอที่ชื่อเหมือนกับตัวนี้กลับขึ้นมือ
ใช่สามใบ
สามใบ
เขาจะชาร์จหนึ่ง
หนึ่งก็คือถ้ามันต้องขึ้นมือสามใบเลย
ใช่
ไว้หงาย dam แค่นั้นเองโอ้ไว้เรียกได้ว่าปั๊มพลัง
ใช่ใช่
van สิเนาะ
ครับ
น่าจะใช่โอเคใบต่อมาครับผมดูโอแฟนตาเซีย
ครับ
ละอะไรนะ
ลัมลี่
ลัมลี่ตัวนี้จะมี text คือ auto ในช่อง rear guard นะครับเมื่ออยู่โจมตีนะครับผม
แล้ว Vanguard ติดชื่อเลอิตนะฮะ unit นี้ได้รับพลังบวก 2,000
อ่ะฮะ ก็ <coughs> เลอีมันเป็นตัวไหน
ฮะเกรดสามเกรดสาม
ไม่รู้สิ อ๋อน่าจะชื่ออะไรนี่แหละแต่เราน่าจะอ่านไม่ถูก
ไอ้นี่ไงเลอิตตัวไอ้เนี่ยสายดูโออ่ะ
จะไม่ได้บิกัว
เออนั่นแหละ
อ๋อ แล้วก็มี text อันล่างเป็น auto นะครับเมื่ออยู่นี้กลับขึ้นมือช่อง rear guard นะครับถ้า vanguard คุณติดชื่อ ไอตัวนั่นแหละ
เลอิตนั่นแหละ
นะครับสามารถ search deck คุณหนึ่งใบที่ติดชื่อดูโอแฟนตาเซีย
ลัมลี่
คือตัวมันนั่นแหละ
ใช่
นะครับนะ
เอาขึ้นมือแล้วก็สับกอง
เอาขึ้นมือใช่ก็เห็นได้เห็นดูโอว่าออกของซับยกทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็เด็กมันเล่นยกขึ้นมืออยู่แล้ว
เล่นยก
อืม
ขึ้นมาใบต่อไปครับผมเป็นดูโอเหมือนกันดู
ดูว่าเลิฟลี่เดวิลนะฮะเวป้า
เวเพอร์
เวเปอร์
ไม่ใช่เวป้าที่ผมทำงานอยู่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
text นะครับผมเป็น auto นะครับ counter blast 1เมื่อถูกยกขึ้นมือจากช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณอยู่ในสภาพ legion นะครับผมสามารถจ่ายค่า
ลีเจียน
cost ถ้าจ่ายค่า cost search การ์ดใน deck 1ใบที่ชื่อเหมือนกับ unit
unit นั้น
นั้นนะครับนะแล้วก็
โชว์ให้อีกฝ่ายดูแล้วก็สับกองแล้วก็เลือกการ์ดสามใบที่ติดที่ชื่อเหมือนกับ
ถ้า แล้ว
Vanguard เนี่ยจากมือโชว์ให้อีกฝ่ายดูเขาได้ชาร์จหนึ่ง
ฮะ โอ้ก็โชว์อีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็สับกอง
อืม
โอ้มันเยอะเนาะถ้าผิดยังไงต้องขออภัยนะครับนะเทคค่อนข้างยาวพอสมควร
ครับ ครับ
ตัวต่อมาครับผม
Ideal Walking Weather นะฮะเอมิเลีย
เอมิเรียตัวนี้นะครับผมมี text auto gen break 1นะครับ counter blast 1เมื่อ unit นี้กลับขึ้นมือช่อง rear guard อ่าน
อืม
unit นี้นะครับผมจั่วการ์ด1ใบแค่นั้นเองนะครับคว่ำจั่วยกคว่ำจั่ว
ครับ ใช่
แล้วก็ติด resist
ครับ
นะครับผมนะ ตัวต่อมา
Mystery Solving Time นะฮะ Ethel
อิทิลนะครับผมมี text auto นะครับนะ ในช่อง rear guard เมื่อการ์ดเกรด3เข้าสู่ช่อง vanguard unit นี้บวก10,000ครับผม
ครับ
ง่ายข้ามเลย
แค่นั้น ต่อมา
ปิซึม
Prism Promise นะฮะ Princess Celtic
ตัวนี้นะครับผมมี text คือ auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard ผม counter blast 1นะครับการที่ติดชื่อปิซึม
Prism
นะครับเมื่อ unit นี้โจมตีฮิตสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard นำกลับขึ้นมือ1ใบนะครับแล้วก็เลือก rear guard นำ และก็ เลือกมันกลับขึ้นมือถูกแล้วแล้วก็จั่วการ์ด1ใบแค่นั้นเอง
อืม ใช่
โอเคใบต่อมา Top Gear
ใช่ Top Gear Idol ซันยา
อ๋อนึกว่า Top Gun เป็นเครื่องบินเลย
ไม่ใช่
เดี๋ยวตัวนี้นะครับมี text auto นะครับ Harmony อันแรกอันที่2เป็น
ครับ เจนเบรกหนึ่ง
auto ในช่อง rear guard gen break 1อ่ะ เมื่อ unit นี้โจมตีถ้าติด status Harmony unit นี้บวก 3,000 จนจบ battle
ครับ
แค่นั้นเอง
อ่า
ตัวต่อมาครับผม
ต่อไป Unbelieve a Girl นะฮะPorto Poli
นะครับนะ
Port Port Poli เหรอ
พอตพูริ
Port Poli
นะครับ
ครับ
ตัวนี้มี text อันแรกเป็น auto ในช่อง vanguard rear guard Harmony
ครับ อืม
แล้วก็มี text ล่าง auto ในช่อง rear guard gen break 1นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard นะครับ เลือก rear guard ของเราหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือ แล้วถ้าตัวที่มันเอาขึ้นมืออ่ะอยู่ในสภาพ Harmony ป่ะ
ใช่
นะครับ ก็จะสามารถเอาการ์ดจากบนมือ call ลงช่อง rear guard แทนได้นะครับนะโอเคใบต่อมาใช่
ทำรอบตีได้
ทำ wave ใช่ไหม
ใช่ทำ wave
นี่เล่นกันหลายคนเลยเนี่ยทำ wave
เออ
เฮ้
ต่อไป Victory Appeal นะฮะFilier
เฟียตัวนี้ก็มี text Harmony ครับ แล้วก็ text ล่างเป็น auto ในช่อง rear guard one per turn gen break 1 counter blast 1นะครับ
อืม
เมื่อ unit เนี้ย ติด status Harmony เนาะ
ครับ
สามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost จั่วการ์ด1ใบแค่นั้นเอง
ใช่
ก็เขาจั่วลงมาก็ถ้าติดปุ๊บว่าเขาจั่วเลย
ง่ายๆไงจั่วง่ายๆอืม
โอเค เกรด3ใบที่1ครับผม เกรด3มีอยู่ประมาณ4 5 6ใบเอง
ใช่ต่อมานะฮะเป็นเกรดสามนะครับชื่อว่า Duo Eternal Sister นะฮะเมีย
เมีย
เมีย
มีมันอ่านว่ามีอาป่ะ
มีอา
ใช่ป่ะมันอาจจะอ่านว่าเมียก็ยังไงอยู่
เมีย เอออ่านเมียนั่นแหละ
นะครับ โอเค มี text ครับ auto ในช่อง vanguard limit break 4 counter blast 1ถ้ามี
ครับ
เลือกการ์ด3ใบจากบนมือเราทิ้ง
ทิ้งใช่
แล้วจนจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost การ์ดที่ชื่อว่าไอตัวมัน
เลือกตัวมันเองจากใน soul อ่ะเอากลับมา ride ในสภาพ stand เออ
แล้วก็ นำแค่นั้นเองวะ
ใช่แล้วก็เอาไอเนี่ยไอ
ไอตัวนี้กลับขึ้นมือ
เมอากลับขึ้นมือ
ก็เป็นวนของปะ
ใช่ถูกต้อง
วนมาตีเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
นะแล้วก็มี text ล่างเป็น active ในช่อง vanguard one per turn Counter blast 1 soul blast 1เลือก
ครับ
rear guard ของเรานำกลับขึ้นมือและ search การ์ด1ใบอ่ะที่ชื่อเหมือนกับตัวที่เอาขึ้นมือไปนั่นแหละ
ใช่
นะครับนะแล้วก็
ถ้าทำ
ทำเอาการ์ดจากมือดับการ์ดเสร็จปุ๊บนะ
สับการ์ด
นำการ์ดจากมือแล้วเอา1ใบเอาเข้า soul แทน
ใช่
ก็เหมือนเป็นเล่นเอามันเล่นกับตัวนี้เลยปะ
ใช่ถูกต้องเอามาวนอ่ะวนกับเมอายัสโซอะไรเงี้ย
ใช่ไหมใช่ ใช่
เอาเมอายัสโซ
ใช่
ประมาณนี้
อ่ะตัวต่อมาครับผมเป็น
Duo Lovely Angel นะฮะเนมูเอล
เนมูเอลนะครับมี text active ในช่อง Vanguard Legion
ครับ
ตัวนี้ Legion กับ Duo Lovely Devil
เดวิลเวป้า
เวป้าเวป้า
เวป้า
โอเค มี2เทคที่เหลือนะครับเทคอันบนก่อนยาวพอสมควร
ครับ
เป็น text auto ในช่อง Vanguard one per turn counter blast 2 เมื่อมีการ์ดกลับขึ้นมือจากช่อง
ครับ
rear guard ถ้า Vanguard คุณอยู่ในสภาพ Legion สามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost search deck search การ์ด2ใบที่ชื่อเหมือนกับตัวนั้นนะครับ
ที่ชื่อเหมือนกับ unit ที่กลับขึ้นมือเมื่อกี้
จากนั้นสับ deck นะครับผมนะ แล้วก็สามารถถ้ามีการ์ด3ใบที่
ที่ชื่อเหมือนกับ
ชื่อเหมือนกัน นะครับ
unit ที่อยู่ในช่อง Vanguard
Vanguard ขึ้นมือนะครับ ก็ทำการหงาย dam 2แค่นั้นเอง ก็สามารถโชว์การ์ดได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าสมมติ Legion อยู่เงี้ย โชว์ให้อีกฝ่ายดูว่าเนี่ย เรามีการ์ดชื่อเหมือน van 3ใบนะ
จะเป็นตัวไหนก็ได้ เพราะว่า
แล้วก็หงาย dam 2เลย
โอเค มีเทคล่างอีกครับ เป็น Active ในช่อง Vanguard once per turn soul blast 1การ์ดที่ติดชื่อ Duo
ครับ
นะครับ เลือก rear guard เรา1ใบกลับขึ้นมือ แค่นั้นเอง ง่ายเนาะ
ง่ายๆ ใช้ง่ายๆ
โอเค ตัวต่อมาครับผม
Little Princess นะฮะ ฮิมาริครับ
ฮิมาริมี2 text นะครับ text แรก Harmony text ที่2 Vanguard หรือ rear guard once per turn gen break 1 counter blast 1เมื่ออยู่ในโจมตีฮิตนะครับ
ครับ hit Vanguard และอยู่ในสภาพ
ถ้าติด
Harmony
Harmony สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard
กลับขึ้นมือ1ตัว
ถ้าเลือกกลับขึ้นมือเสร็จปุ๊บ call rear guard 1ตัวนะครับ ลงไปแทนบวก 5,000 จนจบ
แล้วบวก 5,000
turn แค่นั้นเองก็ทำรอบ
ครับ ใช่
อ่ะ อีก 2 ตัวครับ เกรด3ตัวนี้รู้สึกเป็นฐานด้วย
ใช่ครับ Miracle Voice นะฮะ ลอริสครับผม
ลอลิสนะครับ มี2เทคอย่างเช่นเคยนะครับนะ เอาเทคบนก่อนนะครับ เทคบนก็เป็น Harmony อีกแล้ว
ครับ
แล้วก็มีเทคล่างนะ เทคกลาง เทคกลาง เทคกลางเป็น text auto ในช่อง Vanguard gen break 1ไอ้ one ขออภัย once per turn gen break 2เมื่อ
Gen break 2 ครับ
unit นี้ติด
ครับ
become นี่มันจะหลังป่ะ หรือติดแล้วเข้าสู่สภาพ
เข้าสู่
Harmony
สภาพ Harmony
อ่ะ
เลือก rear guard 2ตัวนะครับ
เลือก
บวกตัวละ 5,000 จนจบ
นะครับแล้วก็ตัวมันจะบวก 1 cri
turn และตัวมันเนี่ยบวกอีก1 cri
โอเค ก็เป็นปั๊มพลังได้เนาะ
ใช่
แล้วมี text ครับผม auto ในช่อง Vanguard นะครับ counter blast 1เมื่อ stride ทับมันนะครับนะสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard เรา1ใบนำกลับขึ้นมือได้ ถ้าเรานำกลับขึ้นมือก็จั่ว
จั่วหนึ่ง
1แค่นั้นเองนะครับ ตัวสุดท้ายครับตัวเกรด3อันนี้รู้สึกว่าก็เกือบๆจะเป็นฐานแล้ว
ครับ ซีแคร์เกิลนะฮะลิดดี้ครับตัวนี้
ลิดดี้นะครับผมมี text auto ในช่อง Vanguard หรือ rear guard Harmony เหมือนกัน แล้วก็ text continue นะครับในช่อง Vanguard gen break 1นะครับผม ใน turn เรา unit จะบวก 5,000ถ้าอยู่ในสภาพ Harmony เนาะ
ตามจำนวน unit
อาจารย์ ขออภัย
ที่ติด Harmony
จำนวน unit ที่ Harmony ก็คือ
สมมติติด4ตัวก็บวกไป 20,000
ต้องติดสภาพ Harmony ทุกตัวใช่ไหมแล้วก็มี
ใช่
text ล่างครับผม auto counter blast 1 soul blast 1เมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard สามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost เปิดการ์ด5ใบจาก top deck search การ์ด1ใบที่มี Harmony Ability ก็คือมี skill Harmony อยู่ในเทคนั่นแหละนะครับนะแล้วก็
ใช่ ใช่ครับแล้วก็
เลือกขึ้นมือจากนั้นก็เอาที่เหลือกลับ
สับ
deck ก็สับ deck โอเค มาถึงเกรด4แล้วเหนื่อยมากเป่ากันรัวๆเลย
ครับ
โอเคครับผม
ต่อมานะครับเป็นเกรด 4 เนาะ
โอเคครับผมเป็นเกรด 4 stride ของเรานั่นเองนะครับนะ
ครับ
เอาไปแรกก่อนเลยไหม
ครับเป็น Fluffy Ribbon นะฮะซอมนี่
ซอมนี่นะครับผมมีเทคง่ายๆนะครับเพราะมันเป็น stride แบบเริ่มต้น stride หัวแลนเนาะเป็น
ครับ
text auto ในช่อง Vanguard ครับเมื่อโจมตีฮิตนะครับเลือก rear guard เราหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือและเลือกจากมือเราหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard เรานั้นบวก3,000แค่นี้เองนะครับทำรอบอีกแล้วทำ
ทำรอบ
wave เล่นกันหลายคนเลยทำ wave
นั่นน่ะสิ
โอเค อันต่อมาครับผม
ครับต่อมานะฮะ Prism Promise นะฮะ Princess Labrador
ลาบราดอร์นะครับ ตัวนี้เป็นหมาไม่ทุยไม่ใช่
เป็น ไม่ใช่เป็นลาบราดอร์ร่างใหม่
เป็นแม่น้ำ
อ๋อ
เป็นชื่อ
เออ
เป็น
แม่น้ำ
แม่น้ำ
อัปเกรดจาก
ใช่ถูกต้อง
EB เก่าไปร่างใหม่เป็น stride
ใช่ครับ
นะครับ มี text active ในช่อง vanguard ครับผม one per turn
เลือกหงายตัวมันเองนะครับและถ้า heart ติดชื่อ
อ่ะฮะ
Prism เนี่ย เลือก rear guard 2ตัวนะครับ จนจบ turn บวกพลัง5,000
แล้วก็ได้ text auto
ครับ
นะครับเมื่อจบ turn unit นั้นนะครับ Attack หรือ Boost นะครับนะจนจบ turn นำการ์ดนั้นขึ้นมือแทน นะครับผม
อือหือ
โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แรงเนาะ
ครับ
นะนอกจากเพิ่มพลังได้แล้ว ถ้ามันจะตีหรือมัน boost ก็ต้องเด้งมันกลับขึ้นมืออยู่ดี
ใช่
ซึ่งทำให้มัน text เมื่อถูกกลับขึ้นมือช่อง rear guard ทำงานด้วยนี่
ใช่ถูกต้องครับเล่นกับ
โอ้
combo พวกนั้นแหละ
ใช่นะครับนะเล่นกับ combo
เด้งบวกพลังเด้งจั่วเด้งนู่นเด้งนี่
ถ้าเรา combo ดีๆนะครับจะได้อาหารชุดใหญ่มากิน
ไม่ใช่
โอเค ใบสุดท้ายของ stride ชุดนี้ดีกว่าตัวนี้รู้สึก
ครับ
peak มากเมื่อก่อนจำได้ของญี่ปุ่นนี่ราคาแตะ1,300เลยเปิดได้ทีนี่รวยเป็นทั้งชาติเลย
ราคาโหดร้ายมาก
ใช่คือชื่ออะไร
สคูลนะฮะเอทอรี่นะฮะโอลิเวีย
โอริเวีย
เย่เย่
อย่าตัวนี้นะผมเป็น GR
ครับ
เป็น GR ที่ราคามัน peak ตรงไหนคือญี่ปุ่นนะครับ ซองมันเป็นบล็อกแรก ๆ ที่ราคาซองละ150 บาท
อ่าฮะ
เป็น150ไม่พอแล้วมัน พี่แกเป็น GR
อืม
พี่แกเป็น GR เปิดยากไม่พอ เปิดยากก็ใบละพันกว่าบาทแล้วครับ
ยังจะหงายตัวเองอีก
ไม่ใช่ มากกว่านั้นคือมี SCR
อืมมีขา
มีขาเป็นเงือกแต่มีขาใส่ชุดว่ายน้ำ
อืม
โอ้โห ราคาเงือกมีขาออกมาเกือบ3,000
ไปเรื่อย
ไปเรื่อย นะครับนะ ตัวเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งเป็น GR ไม่พอหงายตัวเองอีก
อืม
เจ๊ง นะครับนะแพงแพง
ใบเรามีสองข้างครับไม่เป็นไร
ใช่โอเค อ่ะ มี text ดีกว่า auto ในช่อง vanguard counter blast 1แล้วก็หงายการ์ดตัวมันแหละ
อ่า ใช่
โอลิเวียใน G Zone เราหนึ่งใบ
ครับ
เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ ถ้าการ์ดใน G Zone เรามีหงายหนึ่งใบหรือมากกว่าก็จะเป็นเหมือนตัวทั่วไปเนาะ
ใช่สามารถจ่ายค่าคอร์สถ้าจ่ายนะครับเลือก rear guard 5ใบ และ unit ที่เลือก
เลือกการ์ด 5ใบเลือกการ์ด5ใบในช่อง rear guard นะครับนะแล้วก็สามารถเอา
อืม
unit นะทั้งหมดนั้นน่ะ
ที่ชื่อไม่เหมือนกันนะ
ที่ชื่อต้องไม่เหมือนกันนะ
อืม
จะไม่ใช่ชื่อเหมือนกันนะ
เอากลับขึ้นมือ
ต้องชื่อ พอเอากลับขึ้นมือปุ๊บนะครับ เลือกการ์ด3ใบ
ที่ return ไปอ่ะ
เลือก อ๋อ มันบอกให้ rear guard 5ใบป่ะ
อืมใช่
ให้เลือกดูที่ rear guard 5ใบแต่ให้เลือกชื่อไม่เหมือนกันเพียง 3 ใบ
สามตัวกลับขึ้นมือ
และนำกลับขึ้นมือแค่นั้นเอง
พอเอากลับขึ้นเสร็จเราลงใหม่ได้สองตัว
แค่นั้นเองนะครับ แล้วเอาทองช่อง rear guard นะครับ ถ้ากลับขึ้นไป ตามจำนวนที่มันบอก
อือหือ
ไม่ต่ำกว่า3ใบอย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่
มันจะบวก1คิ
อือหือ
นะครับนะจนจบการต่อสู้
อืม
ก็เท่ากับว่าพอน้องตีอะครับ น้องต้องเลือกยก rear guard เรา3ใบ อย่างต่ำคือ3ใบ
ครับ
ที่ชื่อไม่เหมือนกันเลย ปกติดูโอมันเล่นชื่อซ้ำ
ใช่
อันนี้ไม่เอาเราไม่เอาชื่อซ้ำ
เอาชื่อไม่ซ้ำ
พอยกขึ้นไปหมดปุ๊บมันจะบวก1คิแค่นั้นเองแล้วก็ลง
อ่าฮะแล้วก็ลงใหม่ได้สองตัว
ใช่แค่นั้นเอง ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะ เพราะว่า
ครับ
เมอร์บิวด้าไม่ค่อยมีท่ากดคิ
อืม
มีแค่ของเก่ามีแค่ลาบราดอร์
ใช่ใช่มีแค่ละตัวเดียวเลย
ใช่นะครับนะส่วนใหญ่เป็นท่าจ้วง
ครับจั่วอย่างเดียว
อ๋อท่าจั่ว
จั่วกัน deck out
ใช่นะครับนะก็เลยเป็นท่าหนึ่งที่ค่อนข้างดีก็จบแล้ว
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับนะของจริงๆเนี่ยมันก็ใกล้จะออกแล้วแหละแต่เราไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปกันนะครับนะก็
อ๋อ
เลยต้องมารีบ spoil เอาหน่อยเนาะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากน้องๆทุกคนที่ติดตามกันโดยตลอดแล้วกันเนาะวันนี้คลิป talk จบเร็วหน่อยแค่20นาทีนิดๆเองนะครับนะถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป talk spoil ดีๆอย่างนี้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน 4 เจไม่กับมาพาชั้น5ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราผมสวัสดี